ปิดตาราชาอุตตโม หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาปล่อง จังหวัดเชียงใหม่ปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับ เนื้อทองคำหนึ่งในเก้าองค์บนโลกนะครับ ตรงนิ้วปลายเขาจะเรียวแหลม ส่วนฝั่งขวาจะหนาหนาปลายนิ้วขวาจะหนา ปลายนิ้วซ้ายจะบาง สิบนิ้วที่ประกบจะหนาบางไม่เท่ากัน ความหนาปลายนิ้วจะหนาบางไม่เท่ากัน พลิกมาดูนิ้วลึกเป็นร่องเลย ตามพื้นเนี่ยเป็นรูกลมๆนะครับ รูเล็กๆ บริเวณด้านข้างนะครับ รอยหยาบเหมือนหนังช้างหน่อยนะครับ เป็นเหมือนตามดจุดๆๆๆเล็กๆร่องยันจะมีความลึกจะไม่มีรอยเม็ดฝ่อเลย พื้นผิวตัวหนังสือยันนะครับเห็นไหมจะเป็นเม็ดผดๆเนื้อทองคำตอกบริเวณด้านหลังครับสองโค้ดโค้ดอุนะครับเป็นลักษณะทรงหยดน้ำตรงหลังโค้ดหนึ่งขีดเล็กๆนะครับนะขีดเล็กๆหนึ่งขีดครับอยู่ในโค้ดอุตรงล่างใต้ฐานรอยช่อนะครับมีการแต่งตะไบเก็บงานก้นเขาจะลึกลึกกวง นิ้วเท้าติดชัดผิวเขาจะเป็นเหมือนเม็ดทรายหน่อยนะครับเม็ดทรายละเอียดยินดีรับเช่าหลักแสนนะนะครับเนื้อนวะก็หลายๆพันนะครับเนื้อเงินหลักหมื่นส่งมาขายได้นะครับนะ